มืดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 3:30ทำไมมันมืดไวแท้ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาไปบ้านลูกชายเลานะคะ เลาไป เอาล้อรถไป เฮ็ดอีหยังเลาบุเอาไปซ่อม เบิ่งดูค่ะ ตอนนี้หิมะก็กำลังละลายแน่แล้วนะคะ เพราะว่ามื้อเช้านี้ก็ฝนตกรินนะคะ บ่แม่นฝนตกรินดอกหิมะเปียกรินมา มันเลยเป็นน้ำนะคะทุกคน เอาข้าวสารไปให้น้องไก่นะคะ น้องไก่นอนหรือยัง อีแม่เอาข้าวสารมาให้ พากันขึ้นคอนละติเพิ่งจะบ่าย 3:30นะ เอาอีแม่ให้ ข้าวสารมาให้ถ้วยบางใหญ่เลย น้ำก็เย็นเย็น อากาศก็หนาว ตะลิโตน เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งหม่องทางที่ออกหม่องนี้อันที่ออกไปได้เด้อนี่ มันเป็นน้ำแข็งเบิดเด้อค่ะนี่ เบิ่ง นั่นล่ะค่ะเบิ่งอันนี้ฮอยกวางจัมปิ้งมาเด้อค่ะนี่ เขามากินน่ะ หมากแอปเปิ้ล นะคะ หนาวค่ะทุกคน ข้อยพาทุกคนมาเบิ่ง โรงเรือนเพาะชำของพ่อใหญ่ก๋อยเพื่อนบ้านนะคะ ขนาดยามหนาวนี่เราก็จะปิด ดีนะคะทุกคน ขอเลี้ยวเข้าไปต้นไม้เรายังมีอยู่นะคะยังใบเขียวๆอยู่ ในหันก็จะมีต้นกล้วยต้นส้มโอนะคะทุกคน นั่นแหละ ตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 3 กว่าๆเองนะคะ ยังบ่ทันได้ถึง 4 โมงแลงเลย แต่ว่ามืดแล้ว เบิ่งดูค่ะ บ้านนอกชนบทสวีเดน บ้านติดป่านะคะ นี่แหละค่ะ เป็นจั่งซี้แหละ หม่องนี้ก็จะมีแต่ฮอยกวางนะคะเนี่ย ฮอยกวาง jumping around ไปหาหมากไม้ผลไม้นะคะ แต่ว่าข่อยก็กับพ่อใหญ่ก็เอาหมากแอปเปิลไปวางไว้ตรงที่เคยวางนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน มี FC ถามว่าเป็นห่วงแต่นกกับน้องกวางนั่นติ หมูป่า น้องหมูป่าบ่ห่วงติ ว่าซั่นค่ะ หน้าหนาวหมูป่าจะบ่ออกมานะคะทุกคน จะออกมาเฉพาะตอนหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะมาดูดผัก ดูดหัวมันหรือหัวแครอทหรือหัวอันอื่นที่เขาสามารถกินได้นะคะ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยเขาบ่ออกมานะคะ น้องหมูป่า ขาวสวยงามหรือเปล่าคะ มื้อนี้น่ะ 1 องศาเด้อค่ะ แต่ว่าก็หนาวเข้ากระดูกคือเก่าล่ะค่ะ เพราะจะมีลมวีวีนะคะมื้อเช้านี่ แต่ตอนนี้นะลมสงบนะคะ ก็หนาวคือเก่า เพราะว่าหิมะมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน ไปค่ะ เฮาเข้าไปในบ้านนะคะ เดี๋ยวบ่สำบาย <laughs> พาทุกคนมาย่างชมความขาวความสวยของหิมะรอบๆบ้านซื่อๆนะคะ เดี๋ยวยังบ่ทันได้ไปชมทางนั้น ไปชมทางนั้นแป๊บหนึ่ง มื้อนี้พี่ชายของเพื่อนบ้านน่ะ ลาว เพิ่นมาเฮ็ดหยังบุ เพิ่นอาจจะมาดูแลอิหยังให้เพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านนอนโรงพยาบาลนะคะ ปกติแล้วนะพ่อใหญ่ก็จะไปดังไฟอุ่นบ้านให้เพิ่นนะคะ ข้อยเห็นรถนะพี่ชายลาวล่ะค่ะมา อันนี้แม่นฮอยพ่อใหญ่เที่ยวไปดังไฟให้เพื่อนบ้านนะคะ นั่นค่ะข้อยเห็นรถพี่ชายเพื่อนบ้านเพิ่นมาเอาอิหยัง โอ้เพิ่นมาเปิดไฟไว้ให้เพื่อนบ้านนะคะ นั่นก็เห็นไฟข้างบนน่ะ ติดนะคะ แต่ว่าตัวเพิ่นน่ะนอนโรงพยาบาลนะคะ นั่นน่ะเห็นบ่คะรถสีดำๆนะคะ ทุกคนนั่น รถคันแดงรถของเพื่อนบ้าน รถคันดำนะรถของพี่ชายเพิ่นนะคะ ค่ะนี่ก็คือฮอยกวางนะคะ เบิงทุกคนเพิ่นน่ะป๊าด jumping jumping ไปเพิ่นเลยค่ะเพิ่นน่ะ ทุกมื้อทุกคืนเลยค่ะนี่จะสังเกตเบิ่งเขาก็จะจ้ำมาทางเดียวนะคะ มาสายเส้นเดียวเพราะว่าเขาเคยได้กินทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะทางที่ข่อยกับพ่อใหญ่เอาแอปเปิลเอาอหย่างมาไว้นี่นะคะ ตอนนี้ก็เบิดแล้วนะคะ เบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นคันมีแอปเปิลเก่าแอปเปิลที่ทางร้านคัดออกก็จะเอามาให้น้องกวางกับนกอีก เห็นบ่ค่ะทุกคนนี่แหละค่ะ บ้านป่าบ้านนอกชนบทกับอากาศหนาวๆหิมะปกคลุมไปทั่วนะคะ เป็นแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนไปค่ะเฮา <laughs> ข่อยสิล้ม หิมะ <laughs> เข้าบ้านกันนะคะ หนาวค่ะ